ฝูงหงส์จะลงหนอง หงส์ทองจะเป็นกา เสือเผ่นจะเป็นหมา พยัคฆาจะลืมไพร พระฤาษีจะหนีถ้ำ อันหนองน้ำจะแห้งไป ปฐพีจะเป็นไฟ ชลาลัยจะไร้ปลา พระอัคคีไม่มีแสง พระพายแรงไม่พัดพา ศกุนีเป็นศกุณา กุมาราเป็นกุมารี ครับก็ธรรมะสวัสดีไปยังญาติธรรม พี่น้องท่านผู้ใฝ่ธรรม ทุกรูปทุกนาม ทุกคนทุกท่านนะครับ ก็คลิปนี้ก็พูดถึงเรื่องความเปลี่ยนแปลงในโลกยุคมิคสัญญี หรือว่าโลกยุคแห่งความเสื่อมถอยของผู้คนนะครับ ห่างไกลจากศีลจากธรรม ห่างไกลจากแสงสว่าง ห่างไกลจากทานศีลภาวนา ห่างไกลจากสมาธิภาวนานะครับ ศีลสมาธิปัญญาเป็นเรื่องของนักบวชนะฮะ ทานศีลภาวนาเป็นเรื่องของอุบาสกอุบาสิกา ต้องทำความเข้าใจกันนะครับ ดังคำกลอนที่ว่า ฝูงหงส์จะลงหนอง หงส์ทองจะเป็นกา เสือเผ่นจะเป็นหมา พระยัคฆาจะลืมไพร พระฤาษีจะหนีถ้ำ อันหนองน้ำจะแห้งไป ปฐพีจะเป็นไฟ ชลาลัยจะไร้ปลา อันนี้มันก็เป็นสื่อที่บ่งบอกถึงสภาพสังคมในยุคปัจจุบันนะครับ ก็จะคับแคบในเรื่องศีลธรรม ในเรื่องความเข้าใจในหน้าที่ของตัวเองที่แท้จริงนะครับ ก็คือผู้คนไม่ได้ทำหน้าที่ที่แท้จริงของตัวเอง พ่อไม่ทำหน้าที่พ่อ แม่ไม่ทำหน้าที่แม่ สามีภรรยาลูกหลาน ตลอดจนกระทั่งครูบาอาจารย์ ก็ไม่ได้ทำหน้าที่ที่แท้จริงของตัวเอง และที่สำคัญไม่รู้จักหน้าที่ของตัวเองว่าจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ ถ้าทุกคนทำเหมือนกันหมดนะฮะ ทั้งพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าฆราวาสญาติโยม ไม่มีข้อแตกต่างเนี่ย แล้วเราจะไปกราบไปไหว้เอาอาหารไปน้อมถวายไปทำพิธีกรรมทำไม เราจะถูกยกขึ้นมาทำไม ถ้ายังทำเหมือนกันอยู่นะฮะ อันนั้นคือต้องแปลกต้องแยกต้องไปอยู่ในวิสัยที่เลือกที่จะกระทำนะครับ อย่างเช่นว่าถ้าพระภิกษุสงฆ์ไม่อยู่ในวิสัยของสมณวิสัย เหล่ากอของผู้สงบ เหล่ากอของผู้ที่ขวนขวายหาทางพ้นทุกข์เนี่ยนะครับ ก็คงไม่มีใครเอาข้าวไปให้กิน คงไม่มีใครไปทำบุญ ที่เขาทำบุญก็เพราะว่าเขาคิดว่าเป็นเนื้อนาบุญ นะทำบุญก็ไม่ได้หมายถึงเอาเงินไปให้นะครับ เราดูขนาดศีลของสามเณร ศีลของสามเณร นะฮะในข้อที่10เนี่ยก็คือห้ามรับเงินและทองห้ามสะสมห้ามเป็นไป เพื่อการพอกพูน กิเลส อันไหนที่มันเป็นไปเพื่อการสะสมซึ่งราคะโทสะโมหะนะอันนั้น เป็นข้าศึกต่อบุญกุศลเป็นข้าศึกต่อพรหมจรรย์ เป็นข้าศึกต่อความบริสุทธิ์นะครับ ฉะนั้นแล้ว นักบวชหรือว่าพระภิกษุสงฆ์เนี่ยจึงเริ่มต้นชีวิตด้วยศีล สมาธิและ ปัญญา นะฮะศีลสมาธิและปัญญา ศีลตัวนี้ก็สงเคราะห์ลง เข้าในหมวดของ ทาน ก็คือผู้ที่จะบวชเนี่ยเป็นอนาคาริกะ สละให้คืนให้กับฆราวาสวิสัยทั้งหมดอันไหนที่เป็นของฆราวาส เป็นนิสัยของญาติโยมปุถุชนคนที่ไม่ได้ ปฏิบัติขัดเกลาคนที่ไม่ได้ศึกษาเรียนรู้ในหลักธรรมะเนี่ย คืนไปหมดนะฮะให้มันอยู่ในวิสัยของฆราวาส ให้มันอยู่ในบ้านในเรือนให้มันอยู่ในรูปแบบของผู้ที่ยังครองเรือน ที่เป็นผู้มีบ้านมีเรือนอยู่นะครับส่วนนักบวชออกมา เป็นอนาคาริกะ เป็นผู้สละให้คืนโลกหมดแล้ว นะให้คืนโลกหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรือนชานบ้านช่องลาภยศสรรเสริญสุขยศตำแหน่งแม้แต่นามสกุล นะแม้แต่นามสกุลต้องมาเปลี่ยนใหม่ ใช้ในแบบเขาเรียกว่าฉายา นะใช้ในทางธรรมนะฮะนั่นคือสละทิ้งหมดนั่นคือพระภิกษุสงฆ์ ผ่านกระบวนการผ่านขั้นตอนการทาน เป็นอย่างยิ่งแล้วนะฮะ ก็คือผ่านขั้นนั้นแล้วก็ต้องขึ้นมาสู่ ศีล ศีล227นั่นแหละ คือการให้อย่างยิ่งใหญ่ คือการให้ทานอย่างยิ่งใหญ่ของพระภิกษุ เพื่อเข้าสู่ร่มเงาแห่งพระธรรมวินัยอย่างเต็มที่ สร้างสภาพคล่องอำนวยความสะดวก ในการปฏิบัติธรรมให้ได้มากที่สุดนะครับ ฉะนั้นแล้วการตอบบุญแทนคุณ ข้าว น้ำ ของฆราวาสญาติโยม ไม่ใช่การเอาเงินไปให้นะครับ มันผิดสมณวิสัย ถ้าอย่างนั้นก็ต้องบำเพ็ญทานบารมีก็ต้องเป็น เวสสันดร เป็นฆราวาสญาติโยมไม่มีปัญหา นะเป็นวิสัยที่จะพึ่งพาอาศัยได้เพราะวางไว้ชัดว่า ถ้ายังเป็นผู้คนปุถุชนคนธรรมดาอุบาสกอุบาสิกา เริ่มต้นจากการแบ่งปันการเสียสละ นะฮะเรียกว่าทาน ให้ทานแปลว่าให้ ให้โดยไม่หวังผลตอบแทนให้หวังเพื่อ ขัดเกลากิเลสนะฮะถ้าให้กันและกันให้ในระดับเดียวกัน ถ้าให้ในระดับต่ำกว่าก็ให้ด้วยเมตตาถ้าให้ในระดับที่สูงกว่า ก็ให้ด้วยบูชา นะฮะแต่คำว่าให้คำนี้ปัจจัยสี่นะครับ อาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัย ยารักษาโรค นะฮะไม่ได้เกี่ยวเรื่องเงินเรื่องทองเลยเขาเรียกว่า ปวารณานะฮะในครั้งพุทธกาล ระดับเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ คฤหบดีมหาเศรษฐีออกบวช เขาร่ำรวยเงินทองมากนะครับเขาไม่ได้บวชมาเพื่อที่จะแสวงหาทรัพย์สินเงินทองเหล่านี้เลย แสวงหาทางหลุดพ้น เดินตามรอยบาทพระศาสดาศรัทธาบนรอยธรรม ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงออกบวชเพราะว่าเห็นว่า ทรัพย์สมบัติสิ่งของเงินทอง มันไม่ใช่ที่พึ่งที่แท้จริงมันไม่ใช่แก่นสารสาระ ที่แท้จริงนะครับ ดิ้นรนกันแทบตายขวนขวายกันทั้งชีวิต สุดท้ายแล้วก็ไปลงที่ เชิงตะกอนสุดท้ายแล้วก็มอดไหม้ที่ หลุมฝังศพนะฮะเท่านั้นเองสิ่งที่หามามันพึ่งพาอะไรไม่ได้มันพึ่งพาได้เฉพาะ ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่เท่านั้นเอง เราดูตัวอย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ เจ้าชายสิทธัตถะเป็นถึงมกุฎราชกุมาร แห่งกบิลพัส บำเพ็ญบารมีเต็มเปี่ยมสุขงอมบารมี30 ทัศ บวชออกมา ถ้าท่านปรารถนาจะช่วยเหลือเกื้อกูล เพื่อนมนุษย์หรืออุบาสกอุบาสิกาของท่านโดยการ ขนเงินนะขนทองคำ จากราชวังมาแจกเลย นะฮะคงทำได้ดีกว่า ที่เป็นอยู่ทุกวันนี้นะครับคือ อัดยายซื้อขนมยายอันนี้ผมไม่ได้พาดพิงถึงใครนะครับพูดถึงหลักเหตุผลความเป็นจริง เพราะว่า เมื่อออกบวชแล้ว ทิ้งราชวงศ์ ทิ้งฆราวาสวิสัยมาบวช บิณฑบาตบิณฑปาตัง หาเลี้ยงชีพด้วยลำแข้งของตัวเอง คือบิณฑบาตกิน ลดตัวลงขนาดนั้น ทำไมต้องลดตัวลงขนาดนั้นเพื่อเป็นภิกษุเป็นผู้ขอ ในคำว่าขอมันก็มีคำว่าให้นะฮะบวกกันไปด้วยคือขอให้ คนหนึ่งขอแล้วก็มีผู้ให้คืน แล้วก็ให้กลับไปก็คือให้ศีลให้ธรรมให้ความเข้าใจ ทำตัวเป็นเนื้อนาบุญที่บริสุทธิ์ผุดผ่องให้กับฆราวาสญาติโยม นะครับขนาดว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยนะครับ กลับกบิลพัส ผู้เป็นพ่อสร้างนิโครธารามสร้างวัดถวาย ก็ไม่ได้ไปฉันภัตตาหารก็ไม่ได้ไปจุ้นจ้านวุ่นวายยุ่งเหยิงในปราสาทราชวังนะ คือท่านเนี่ยนะครับทานอาหารเนี่ย ช้อนทองคำนะครับจานทองคำทุกอย่างเป็นของมีค่าทั้งหมดเป็นที่ปรารถนาของมนุษย์ทุกรูปทุกนามที่ยังมีกิเลสอยู่ แต่ไม่ทำอย่างนั้น ไปบิณฑบาต ได้ข้าวปั้นเท่าไหร่ก็ฉันไปเท่านั้น ก็คือคนที่มีโอกาสทำบุญกับผู้ที่บิณฑบาต บิณฑปาตังข้าวปั้นขอข้าวชาวบ้านเขากินเนี่ย ด้วยหวังว่าจะขูดเกลา ด้วยหวังว่าจะลดมานะละทิฏฐิลดอัตตาความเป็นตัวเป็นตนลง ให้ได้มากที่สุด นะฮะคือยอมขนาดนั้นไม่งั้นอัตตาตัวตนมันเยอะจัด นะฮะมันสวนทางกับธรรมะ มันสวนทางกับสัจจะก็คือ อนิจจังทุกขังอนัตตา ต้องทำให้มันเป็นอนัตตาให้ได้ต้องไม่มีตัวมีตนให้ได้ความเคยเป็นเคยมี ความเคยเป็นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ความเป็นราชวงศ์ต้องสลายทิ้งเป็นอริยวงศ์ เป็นวงของผู้ไกลจากกิเลสไกลจากศัตรู ศัตรูของชีวิตก็คือความแก่ความเจ็บความตาย ความเกิดเป็นเริ่มต้นนะฮะเป็นจุดเริ่มต้นอันนี้คือภัยของชีวิตก็เกิดแล้วมันมาตาย ได้แล้วมันมาเสียนะอันนี้คือ ปัญหาใหญ่โจทย์ใหญ่ ทุกชีวิตทุกทรมาน เพราะความสูญเสียเพราะความพลัดพรากเพราะความตาย นะฮะอันนี้คือศัตรูฉะนั้นแล้วอริยวงศ์คือวงที่ไกลจาก ความเกิดความแก่ความเจ็บความตายคือไม่กลับมาเกิดมาใช้ชีวิตอีกแล้วคือจบภพจบชาติบอกลาสังสารวัฏได้แล้ว แต่ถ้าไม่ทำวิธีนี้มันจะตัวใหญ่ขึ้นมี อำนาจยศถาบรรดาศักดิ์มี สมณศักดิ์ เขายิ่งว่าเปลือกนะฮะถึงแล้วมันเป็นเปลือกนะฮะ มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเป็นเปลือกห่อหุ้มแล้วปุถุชนเป็นเปลือกของปุถุชน นะฮะเปลือกลาภสักการะหน้าตาศักดิ์ศรีสมณศักดิ์ต่างๆมันเป็นเปลือกที่ห่อหุ้มความเป็นจริงอยู่นะฮะถ้าไม่ปฏิบัติธรรมนะ ถ้าไม่ปฏิบัติถึงขั้น โสดาบัน นะฮะเป็นอริยบุคคลชั้นต้นในพระพุทธศาสนา เปลือกยังแน่นหนาอยู่ พระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้ชัดว่าลาภสักการะเนี่ย มันเป็นเหมือนกิ่งและใบ อยู่ไกลจากแก่นมากนะครับ พวกเธอทั้งหลายจงทำลาย กิ่งและใบนั้นเสียถ้าต้องการแก่น ไม่เอาเปลือกไม่เอากระพี้ นะฮะเอาวิมุตติธรรมเอาความหลุดพ้นเป็นที่สุดคือพระนิพพาน อันนี้คือต้นต่อการกำเนิดของพระพุทธศาสนา สิ่งเหล่านั้นตำแหน่งหน้าที่ต่างๆจะใช้เป็นประโยชน์มันก็เป็นนะครับ ใช้ในการยอมรับใช้ในการประกาศศาสนาใช้ใน การที่จะนำมาเป็นเครื่องมือในการบอกสัจธรรม กับผู้ที่ไม่มีศักดิ์ไม่มีสมณะ ไม่มีศักดิ์สมณศักดิ์ก็คือตำแหน่งยศของพระภิกษุสงฆ์เราใช้ความเป็นเหล่านี้ มาพูดมาคุยมาบอกความจริงกับฆราวาสญาติโยมอุบาสกอุบาสิกา มันจะน่าเชื่อถือมากนะครับ แต่ปัจจุบันทุกวันนี้มันเป็นไปเพื่อหน้าตาเพื่อศักดิ์ศรีเพื่ออัตตาพอกพูนเปลือกความเป็นปุถุชนให้มัน เข้มข้นแล้วก็แน่นหนามากขึ้น มันจึงไม่แปลกทุกวันนี้นะครับ หัวโล้นอยากจะร้องรำทำเพลง หัวโล้นอยากจะรำหัวดำอยากจะเทศเนี่ย <laughs> มันผมเนี่ยนะก็ไม่อยากจะมาพูดมาแล้วแต่ว่ามันรู้สึกว่า เส้นทางนี้สังคม มันมองไม่เห็นหนทางเลยว่า พุทธศาสนาในฐานะชาวพุทธคนหนึ่งครับด้วยความห่วงใยนะฮะก็ พูดตามความรู้ตามความเข้าใจพูดตาม สิ่งที่เห็นกันอยู่ในสังคมปัจจุบัน นะครับ มันก็เหมือนกับ ไก่มันขึ้นบ้านเนาะถ้าไม่ไล่ไม่อะไรต่างๆมันก็จะเละเทะไปกันใหญ่ ก็เหมือน เขาเรียกว่า watchdog นะ <laughs> หมาเฝ้าแผ่นดินคอยเห่าคอยอะไรไปอย่างนั้นแหละครับก็ เป็นประโยชน์บ้างไม่เป็นประโยชน์บ้างก็พูดไปเพื่อมีคนอยากจะ เข้าใจในแง่คิดในทัศนะที่ มองศาสนามองสังคมชาวพุทธในปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งมันก็ยากนั่นแหละครับการที่จะมา ขูดมาเกลามาศึกษา นำมาวิเคราะห์แล้วก็นำไปปฏิบัติอย่างจริงจังเนี่ยนะครับทั้งปริยัติ ปฏิบัติปฏิเวทนะฮะมันต้องครบ3มิตินะครับปริยัติก็คือในแง่ ทฤษฎี ก็คือทฤษฎีก็คือผล ที่มันผ่านการปฏิบัติมาแล้วของพระพุทธเจ้านั่นแหละครับทฤษฎีนะ เมื่อเรียนทฤษฎีเรียนรู้ว่าพระพุทธเจ้าปฏิบัติอย่างไร ปริยัติทฤษฎีก็นำไปประพฤติปฏิบัติ ลงมือทำ ปฏิเวทก็คือผลของการลงมือทำนั้นๆตาม ระดับกำลังสติปัญญาของแต่ละบุคคลที่จะเข้าถึงได้นะครับเรื่องการศึกษาธรรมเรื่องการบรรลุธรรมเนี่ยเป็นเรื่อง ปัจจตัง มันเป็นเรื่องบารมีของแต่ละบุคคลว่า สั่งสมมาอย่างไรนะครับในครั้งพุทธกาลเองพระพุทธเจ้าก็ เหนื่อยนะอ่อนใจนะกับการที่จะนำเรื่องราวเหล่านี้มา พูดมาคุยนะฮะว่ามันยากมันสวนกระแสความคิดมันสวนกระแสความรู้สึก ของผู้คนทั่วไปนะครับ ยิ่งสังคมยุคปัจจุบันเนี่ย สังคมเห็นว่าดีคนส่วนมากเห็นว่าดีกลายเป็นถูกต้องไปหมดนะครับโดยลืมหลักความเป็นจริงว่า มันควรจะเป็นไปอย่างไรมีมาอย่างไรและกติกา ว่าไว้อย่างไรนะครับ ยิ่งโดยเฉพาะในฐานะภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา พุทธบริษัทสี่เมื่อครั้งพุทธกาลนะครับสมัยที่พระพุทธเจ้ายังมี